รู้ทุกเรื่องแมนซิตี้สวัสดีครับ สื่อเปิดเผยเรือใบสีฟ้าเล็งเฟรงกี้เดยองคุมแดนกลาง สโมสรบาร์เซโลนาขอ เก้าสิบ ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาคว้าตัวเฟรงกี้เดยองกองกลางบาร์เซโลนาหลังเสียอีคลายกุนโดกันซึ่งย้ายไปอยู่ร่วมทัพคัมนูบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัว ซึ่งอย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญาคว้าตัวเฟรงกี้เดยองต้องใช้เงินถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อแลกกับตัวนักเตะโดยเรือใบสีฟ้าล้มแผนคว้าตัวดีแคลนไรซ์เนื่องจากค่าตัวสูงเกินไปโดยสโมสรเวสต์แฮมเรียกร้องสูงไว้ถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์และกลายเป็นสโมสรอาร์เซนอลที่จ่อดึงร่วมทัพหลังมีข่าวบรรลุข้อตกลงได้แล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ตามรายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์โดยตัวเฟรงกี้เดยองเป๊ปกัวล่าคือพยายามเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่กองกลางชาวดัตช์เลือกย้ายไปบาร์เซโลนาแทนแต่เป๊ปก็ชื่นชอบชื่นชมในฝีเท้าของนักเตะรายนี้อยู่ยังไงข่าวนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับรอชมต่อไปว่าจะคว้าจริงๆไหมแล้วมาต่อที่ข่าวคลายวอลเกอร์เรือใบสีฟ้ายืนยันต้องการต่อสัญญากับคลายวอลเกอร์ออกไปขณะที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไม่ลดละรอนักเตะตัดสินใจว่าจะอยู่เรือต่อหรือย้ายมาที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฟาริชิโอโรมาโนนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนกลางที่จะต่อสัญญาคลายวอลเกอร์ออกไปอีกโดยตอนนี้เรือใบกำลังเร่งให้เจรจาได้บทสรุปในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ยอมลดละจริงๆยังคงพยายามปิดดีลคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปให้ได้และพวกเขายังคงรอคำตอบในการตัดสินใจของนักเตะโดยตามรายงานข่าวบทสรุปของคลายวอลเกอร์ที่เหลือสัญญาเพียงอีกหนึ่งปีเดียวจะอยู่หรือย้ายอาจรู้ผลภายในสัปดาห์หน้านี้แล้วมาต่อที่ข่าวแบร์นาโดซินวาอาวิลานจะเอาให้ได้ทีมจากซาอุทุ่มหนักค่าเหนื่อยล่อใจแบร์นาโดซินวาแปดแสนปอนด์ต่อสัปดาห์แบร์นาโดซินวาจะได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง แปดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นข้อเสนอเพื่อแลกกับการยอมย้ายไปจากแมนซิตี้ไปเล่นในลีกซาอุดีอาระเบียโดยแบร์นาโดซินวาวัย ยี่สิบแปด ปียังเหลือสัญญาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกสองปีและได้รับค่าเหนื่อยมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเป๊ปกัวล่าก็อยากเก็บแข้งรายนี้ไว้ใช้งานต่อตามรายงานข่าวจากดีลี่สตาร์เรือใบสีฟ้าต้องการเก็บเบโดซินวาไว้ใช้หลังเสียอีคลายกุนโดกันไปให้บาร์เซโลนาแต่มีข้อเสนอที่คุ้มค่าจากทีมตะวันออกกลางรออยู่บนโต๊ะและเบนาโดซินวายังตกเป็นข่าวกับปารีสแซงต์แชร์กแมงและบาร์เซโลนาแต่เชื่อว่าคัมนูเป็นจุดหมายของแข้งชาวโปรตุเกสที่ต้องการไปอย่างไรก็ตามด้วยค่าตัวที่สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์สุดท้ายบาร์เซโลนาเลือกอีคลายกุนโดกันเพื่อไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวแทนเบนาโดซินวาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จมากมายแต่เบนาโดซินวาไม่ติดท็อปสิบผู้เล่นที่รับค่าจ้างสูงสุดของทีมแถมอยู่ในระดับเดียวกับคาวินฟิลิปนักเตะที่แทบไม่ได้ใช้งานอยู่ด้วยซ้ำโดยคาดว่าสโมสรในซาอุที่ให้ความสนใจในตัวเบโดซินวาแบบจริงจังคืออาวิลานที่เพิ่งเซ็นสัญญารูเบนเดวิสและคูลิเบอรี่ของเชลซีครับอย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆข่าวนี้ว่าพี่จิ๋วจะอยู่ต่อหรือไปขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบกับผมรู้ทุกเรื่องแมนซิตี้สวัสดีครับ